The Legend of Futian ตอนที่ 1981 หอสังเกตการหวังเซิน หลังจากที่หยานตงหยางเอาชนจีเฟิงได้เขาก็มองไปที่คนเพียงคนเดียวที่ยังคงอยู่นั่นคือเย่ฟู่เทียน คนเดียวที่สามารถหยุดเขาได้ในตอนนี้คือผู้ฝึกตนจากเกาะเทพตะวันออก แน่นอนหยานตงหยางไม่คิดว่าเย่ฟู่เทียนจะหยุดเขาได้จริงๆท้ายที่สุดระดับของเย่ฟู่เทียนก็ไม่สูงเท่ากับเขา เขาคือเหรินหวงระดับที่ 5 ขณะที่เย่ฟู่เทียนอยู่ในระดับที่ 4 แม้จะอยู่ในระดับเดียวกันเขาก็มั่นใจในความสามารถของตนเองเหนือเย่ฟู่เทียนนับประสาเขาเป็นหนึ่งในระดับที่สูงกว่า จีเฟิงเป็นบุคคลที่ทรงพลังอยู่แล้วแต่ในความเห็นของเขาเย่ฟู่เทียนมีความแข็งแกร่งในระดับเดียวกับจีเฟิงเท่านั้น เย่ฟู่เทียนก็มุ่งความสนใจไปที่หยานตงหยางเช่นกันและเห็นรอยยิ้มที่กระพริบที่มุมตาของเขาอย่างไรก็ตามด้วยรอยยิ้มนี้เย่ฟู่เทียนตรวจพบจิตสังหาร หยานตงหยางตั้งใจจะปลิดชีพเขา บูมความว่างเปล่าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อเย่ฟู่เทียนรู้สึกแน่นไปทั่วร่างกายของเขาจากนั้นมีเสียงกรีดร้องของมังกรที่ปลุกเร้าขณะที่คลื่นเสียงอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้ทำลายเส้นทางอันยิ่งใหญ่ระเบิดไปทางเย่ฟู่เทียน ร่างกายสีทองของเย่ฟู่เทียนตาพร่าเมื่อเสียงของพระพุทธเจ้าลอยอยู่ในอากาศพระพุทธเจ้าปรากฏตัวขึ้นและเงาของพระพุทธเจ้าก็ชนกับมังกรคำรามเกือบจะในเวลาเดียวกัน ร่างกายหยานตงหยางกลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่โฉบลงมาลงจอดต่อหน้าเย่ฟู่เทียนทันทีจากมุมมองของเย่ฟู่เทียนราวกับว่ามังกรยักษ์ไร้ครอบได้ตกลงมาจากท้องฟ้าโจมตีด้วยพลังที่ไร้ขอบเขตและครอบงำของมัน การคำรามของช้างที่แกว่งไปมาระหว่างสวรรค์และโลกเย่ฟู่เทียนยกมือขึ้นเพื่อปลดปล่อยการโจมตีของเขาช้างเทพมารปรากฏตัวปราบปรามเส้นทางใหญ่และชนกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวของอีกทางหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นการต่อสู้ระหว่างมังกรกับฟีนิกซ์ตอนนี้มันเป็นการต่อสู้ระหว่างมังกรกับช้าง ได้ยินเสียงระเบิดอย่างต่อเนื่องทำลายไพลของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่เต็มพื้นที่นี้เสียงระเบิดดังออกมาและเย่ฟู่เทียนถูกกระแทกกลับไปในระยะไกลรู้สึกเหมือนกับว่าเลือดและลมหายใจของเขาถูกรบกวนอย่างมาก ร่างของคู่ต่อสู้ของเขาถูกกระแทกกลับขึ้นไปบนท้องฟ้าเช่นกันมังกรศักดิ์สิทธิ์หันไปรอบๆขณะที่หยานตงหยางก้มศีรษะลงเพื่อที่เขาจะได้มองลงมาที่เย่ฟู่เทียนไม่มีผู้ฝึกตนแห่งเกาะเทพแห่งตะวันออกที่เชี่ยวชาญอำนาจครอบงำเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเห็นคุณค่าของเจ้ามาก เมื่อเย่ฟู่เทียนได้ยินคำพูดหยานตงหยางเขาเข้าใจว่าอีกคนรู้ค่อนข้างมาก สงครามบนเกาะเทพตะวันออกเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในแคว้นเผิงไหลแม้ว่าแคว้นหยานหยุนอาจไม่ได้คอยติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแคว้นเผิงไหลเสมอไปแต่คนอื่นอาจเคยได้ยินเรื่องหนึ่งหรือสองเรื่องแล้ว เย่ฟู่เทียนรู้สึกว่าหยานตงหยางเป็นผู้ฝึกตนในพลังหลายประเภทคลื่นเสียงอวกาศการปราบปรามพลังเหล่านี้ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้แสดงออกมาในการโจมตีของเขาและพวกมันก็มีอำนาจเหนือกว่าอย่างมากมิฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะขับไล่เขา ความพ่ายแพ้ของจีเฟิงอยู่ในความคาดหวังของเขาเป็นอย่างดี มังกรศักดิ์สิทธิ์คำรามสูงเหิงเหนือท้องฟ้าและดวงอาทิตย์หลายคนที่อยู่รอบๆหยุดการต่อสู้และหันความสนใจไปที่สนามรบแต่ในขณะนั้นค่ายกลได้ปล่อยแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงซึ่งทำให้ผู้ฝึกตนจากหอสังเกตการหวังเซินเงยหน้าขึ้นพวกเขาเห็นว่าค่ายกลเชิงพื้นที่อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เกิดอะไรขึ้นข้ายกลังไปปลายคนสับสนและประหลาดใจในเวลาเดียวกันคนจากภายนอกมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือหอสังเกตการหวังเซินและเห็นชายชรายืนอยู่ตรงนั้นโบกมือ หลังจากนั้นไม่นานค่ายกลเชิงพื้นที่ที่ก่อตัวขึ้นเองของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็หายไปเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆพบว่าตนเองยืนอยู่ในทุ่งโล่งและพวกเขาดูสงสัยเมื่อมองไปที่เรือนห่วงเหนือพระราชวังที่หอสังเกตการหวังเซิน ผู้ฝึกตนจากหอสังเกตการหวังเซินปิดค่ายกลหรือไม่ ความหมายของสิ่งนี้คืออะไร หลังจากที่ค่ายกลหายไปผู้ที่อยู่ข้างในก็มองขึ้นไปที่วังในระยะไกลและวังที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ปีนี้ไม่มีผู้ผ่านการคัดเลือกจากแคว้นตงเสี่ยวและแคว้นโดยรอบชายชราบนบันไดที่อยู่ไกลออกไปยืนขึ้นและประกาศทันใดนั้นหลายคนจากอาณาเขตอื่นดูผิดหวังไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะฝึกฝนที่หอสังเกตการหวังเซินหรือไม่ เย่หลิวเหนียนขึ้นไปกับฟีนิกซ์ชายชราพูดกับเย่ฟู่เทียน ทุกคนเงียบแน่นอนว่ามีเพียงเย่ฟู่เทียนและจีเฟิงเท่านั้นที่ผ่านการรับรองแต่กฎของการประเมินนี้ถูกกำหนดโดยหอสังเกตการหวังเซินเช่นเดียวกับสิทธิ์ของพวกเขาตามปกติหอสังเกตการหวังเซินสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้โดยไม่ต้องตอบใคร ขอรับฟู่เทียนพยักหน้า ผู้อาวุโสในขณะนี้หยานตงหยางมองไปข้างหน้าแต่พูดเสียงดังว่าข้าไม่ได้ล้มเหลวในค่ายกลและตอนนี้ข้าอยากจะได้รับอนุญาตให้เห็นจักรพรรดิข้าวฟ่าง ชายชราเหลือบมองเขาและพูดอย่างเป็นกันเองว่าอะไรทำให้เจ้ามาที่นี่ หยานตงหยางมองไปที่ชายชราและกล่าวว่าในการต่อสู้ครั้งก่อนคำสัญญาของจักรพรรดิข้าวฟ่างที่จะละเว้นจากการติดต่อเกาะเทพตะวันออกเป็นเหตุผลว่าทำไมราชวงศ์โบราณหยานตกลงที่จะออกจากเกาะเทพตะวันออกเพียงลำพัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกาะเทพตะวันออกไม่ได้รับอันตรายไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกาะเทพตะวันออกเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งและทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในแคว้นเผิงไหล ตอนนี้ผู้ฝึกตนอยู่ที่นี่เพื่อแสวงหาเส้นทางจากหอสังเกตการหวังเซินนี่เป็นการเตรียมพร้อมที่จะฝึกฝนภายใต้การปกครองของจักรพรรดิข้าวฟ่างหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นราชวงศ์หยานโบราณอาจต้องพิจารณาการต่อรองราคาที่มีอยู่ของเรากับเกาะเทพตะวันออก เย่ฟู่เทียนดูประหลาดใจเมื่อได้ยินสิ่งที่หยานตงหยางพูดเขาไม่รู้ว่ามีเรื่องอื่นๆเกิดขึ้นในอดีตไม่น่าแปลกใจที่เทพธิดาไหลกังวลาชโบราณหยานจะต่อต้านเขาและเกาะเทพตะวันออกนั่นเป็นเหตุผลหลักที่เธอส่งเขาไปที่หอสังเกตการหวังเซิน ดูเหมือนว่าหลังจากการสู้รบในสมัยก่อนทั้งสองฝ่ายต่างตกลงกันว่าจะรักษาเกาะเทพแห่งตะวันออกถึงกระนั้นก็ยังทำให้เกาะเทพแห่งตะวันออกอยู่ในตำแหน่งที่แยกจากกันโดยมีการติดต่อกับโลกภายนอกเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามราชวงศ์หยานโบราณไม่เคยไปที่เกาะเทพตะวันออกมาก่อนท้ายที่สุดไม่มีใครภายนอกรู้ถึงสถานะของเขาในเกาะเทพตะวันออกและไม่รู้ว่าเขาได้รับมรดกมาจากเทพสูงสุดตงไหล หลายปีที่ผ่านมาเขาได้ฝึกฝนการล่าถอยบนเกาะไม่น่าจะมีผลกับกลุ่มที่มีอำนาจเหมือนราชวงศ์โบราณหยาน ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะได้ไปที่เกาะเทพตะวันออกแล้ว จากมุมนี้เป็นเรื่องบังเอิญที่ผู้ฝึกตนจากราชวงศ์หยานโบราณได้พบกับเขาและเสนอข้อเสนอเมื่อพวกเขาเห็นว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ธรรมดา เจ้ามีธุระอะไรกับเราอีกชายชราถามอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าเขาคิดด้วยว่าสำหรับผู้ฝึกตนจำนวนมากจากราชวงศ์หยานโบราณเพื่อกระตุ้นพระราชวังยุทธสวรรค์ จากนั้นเข้าร่วมในการทดสอบของหอสังเกตการหวังเซินทำลายผู้ฝึกตนจากแคว้นตงเสี่ยวเย่ฟู่เทียนไม่สามารถเป็นเป้าหมายแรกของพวกเขาได้ ท้ายที่สุดไม่มีใครรู้ถึงตัวตนของเย่ฟู่เทียนก่อนหน้านี้และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่และจะเข้าร่วมการประเมิน หยานตงหยางเงยหน้าขึ้นมองชายชราในระยะไกลทัศนคติของหอสังเกตการหวังเซินนั้นไม่เป็นมิตรจริงๆแต่ก็ไม่น่าแปลกใจจุดประสงค์ของพวกเขาที่นี่คือการเพิ่มสถานการณ์นอกจากความคับข้องใจที่ฝังลึกระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะเป็นมิตร นอกจากนี้ข้ามาที่นี่กับผู้ฝึกตนจากดินแดนทางเหนือเพื่อแลกเปลี่ยนกับผู้ฝึกตนจากแคว้นตงเสี่ยวข้าต้องชี้อสัตว์ข้าค่อนข้างมีความหวังแม้แต่ผู้ที่มาจากหอสังเกตการหวังเซินก็ดูเหมือนทักษะของพวกเขาเพียงเท่านั้น จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่เจอคู่ต่อสู้ที่แท้จริงหยานตงหยางพูดต่อเสียงดังผู้ที่ฝึกฝนภายใต้จักรพรรดิข้าวฟ่างผู้ที่เป็นที่รู้จักในฐานะอัจฉริยะอันดับหนึ่งของหอสังเกตการหวังเซินเขาอยู่ที่ไหน ไม่นานมานี้เนื่องจากราชวงศ์โบราณหยานได้รับข่าวร้ายเขาจึงตัดสินใจนำคนมาช่วยกันคิด เป็นความจริงที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับผู้ฝึกตนของเกาะเทพตะวันออกอย่างจริงจังมาก่อนและราชวงศ์โบราณหยานก็ยิ่งเป็นเช่นนั้น แม้กระทั่งตอนนี้เย่ฟู่เทียนทำให้เขาตื่นตัวมากขึ้นแต่คนที่เขาห่วงใยจริงๆคือคนที่ถามถึงจักรพรรดิข้าวฟาง ด้านนอกของหอสังเกตการหวังเซินทุกคนดูเคร่งขรึมหลังจากได้ยินคำพูดหยานตงหยางทันใดนั้นความคิดของพวกเขาก็หันไปหาคนคนเดียว อัจฉริยะอันดับหนึ่งของหอสังเกตการวังเซินไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในแคว้นตงเสี่ยวทุกคนที่มีพรสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวและมีบุคลิกที่ไม่มีใครเทียบได้ เจ้าอยากเจอเขาไหมชายชราถามหยานตงหยาง ใช่ข้าอยากจะขอคำแนะนำจากเขาหยานตงหยางตอบ เจ้ายังไม่ผ่านการรับรองบอกพี่ชายของเจ้ามาบางทีเขาอาจมีคุณสมบัติชายชราตอบเบาๆซึ่งทำให้หยานตงหยางไม่พอใจอย่างไรก็ตามหากข่าวลือเป็นจริงเขาก็คงไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ต่อหน้าคนอื่น ราชวงศ์หยานโบราณได้รับข้อมูลว่าเขาได้ผ่านระดับเหรินหวงขั้นสุดแล้วและไม่เพียงเท่านั้นเขายังครอบครองวงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ นี่แสดงว่าชายผู้นี้กลายเป็นเหรินหวงที่ไร้ที่ติอย่างแท้จริงและบุคคลดังกล่าวจะเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ต่อราชวงศ์หยานโบราณ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครจากหอสังเกตการณ์หวังเซินสามารถต่อสู้ได้ทำไมพี่ชายของข้าควรมาด้วยตัวเองหยานตงหยางถาม ชายชรายิ้มเขาเข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายแล้ว ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็กลับไปหาพี่ชายของเจ้ามาชายชราตอบอย่างไม่ใส่ใจโดยไม่เปิดช่องให้เขาฟัง หยานตงหยางจ้องไปที่ชายอีกคนซึ่งยังคงยืนอยู่ในความว่างเปล่าและพูดอย่างเย็นชาว่าข้ามาทางนี้และข้ามหลายแคว้นเพื่อไปที่หอสังเกตการหวังเซินถ้าข้าขอคำแนะนำจากจักรพรรดิข้าวฟ่างไม่ได้ข้าก็อยากจะสู้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยอมแพ้ง่ายๆชายชราชำเลืองมองเขาแล้วมองไปที่เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆพวกเจ้าขึ้นไปก่อน เย่ฟู่เทียนพยักหน้าขณะที่เขาและจีเฟิงก้าวไปข้างหน้าในเวลานี้เทพธิดาตงไหลและจักรพรรดินักเล่นแร่ประทาตุก็เดินไปข้างหน้าเพื่อร่วมกับเย่ฟู่เทียนขณะที่พวกเขาก้าวขึ้นบันไดด้วยกัน ชายชราหันกลับมาพาพวกเขาไปยังส่วนลึกของหอสังเกตการหวังเซิน ไม่นานพวกเขาก็มาถึงจุดสูงสุดของหอสังเกตการหวังเซินคล้ายกับวังสวรรค์ที่ล้อมรอบด้วยเมฆและหมอกราวกับอายุในดินแดนมหัศจรรย์ข้างหน้าณจุดสูงสุดมีลานที่มีใครบางคนนั่งเงียบๆอยู่ที่นั่น คนผู้นี้แต่งกายด้วยชุดสีดำทั้งหมดโดยมีผมยาวเป็นประกายร่วงหล่นอยู่ข้างหลังเขาบุคคลนั้นดูเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะมาที่นี่เขาไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของบุคคลนี้ด้วยซ้ำเบื้องหลังชายชุดดำคือหอสังเกตการวังเซินตัวจริงที่ยืนอยู่ตรงนั้นดูเหมือนว่าจะรวบรวมประวัติศาสตร์มานับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามเมื่อเย่ฟู่เทียนจับตาดูหอสังเกตการหวังเซินต้นไม้โบราณของโลกในพระราชวังชีวิตของเขาเริ่มมอเคลื่อนไหวซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงเย่ฟู่เทียน หอสังเกตการหวังเซินนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือ The Legend of Futian ตอนที่ 1982 ส่งมอบความพ่ายแพ้ เย่ฟู่เทียนรู้ว่าอาณาเขตหลายแห่งในอาณาจักรดั้งเดิมมีสิ่งของศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอำนาจสูงสุด อุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ถูกใช้เพื่อหล่อเลี้ยงผู้ฝึกตนเพื่อให้ได้เส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบและส่งเสริมศักยภาพของพวกเขาในการพัฒนาวงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านนอกหอสังเกตการหวังเซินนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ จักรพรรดิข้าวฟ่างกำลังฝึกฝนอยู่หน้าหอสังเกตการหวังเซินและได้สร้างวิหารการฝึกฝนทางอากาศที่นี่ คนชุดดำที่อยู่ข้างหน้าคือจักรพรรดิข้าวฟ่างอย่างชัดเจน จักรพรรดิข้าวฟ่างดูเหมือนอายุประมาณ30ปีบนพื้นผิวดูเหมือนว่าเขาไม่ได้แก่กว่าเย่ฟู่เทียนมากนักแต่ที่จริงแล้วเขาฝึกฝนมาหลายปีแล้ว ดวงตาของเขาไม่สามารถหยั่งรู้ได้เช่นเดียวกับขอบเขตการฝึกฝนของเขาไม่มีรัศมีภายนอกที่ตรวจจับได้ปล่อยออกมาอย่างไรก็ตามมันเหมือนกับว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับเส้นทางสวรรค์ในอาณาจักรที่อยู่เหนือคนอื่นๆทั้งหมด เขาเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในแคว้นตงเสี่ยวยังเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคที่ไร้ขอบเขตโดยมีแคว้นตงเสี่ยวเป็นศูนย์กลาง ผู้อาวุโสที่นำพวกเขาเทิบธิดาถังไลและคนอื่นๆโค้งคำนับและคำนับเย่ฟู่เทียนทำเช่นเดียวกันและกล่าวว่าสวัสดีจักรพรรดิข้าวฟ่าง จักรพรรดิข้าวฟ่างพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่เทพธิดาตงไหลและถามว่าลูกศิษย์ของเจ้าเหรอ เทพธิดาตงไหลส่ายหัวและกล่าวว่าท่านลุงเดิมทีเขามาที่เกาะเทพตะวันออกเพื่อทดสอบแต่โดยบังเอิญเขากลืนยาอายุวัฒนะและสืบทอดมรดกของบิดาข้าตอนนี้เขาถือเป็นลูกศิษย์ของพ่อข้า ด้านข้างชายชราที่นำพวกเขาประหารใจลากเจนเขาคิดว่าเย่ฟู่เทียนจะต้องเป็นทายาทของเทพธิดาตงไหลแต่เขาไม่เคยสงสัยเลยว่าเย่ฟู่เทียนได้รับมรดกมาจากเทพสูงสุดตงไหล จักรพรรดิข้าวฟ่างมองยู่ฟุ่นเทียนอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วกล่าวว่าในเมื่อเขาเป็นทายาทของบิดาเจ้าทำไมเจ้าไม่บอกข้ามาก่อน คราวที่แล้วเราบังเอิญผ่านสถานที่ของจักรพรรดิผู้อาวุโสนักเล่นแร่แปรธาตุและเข้ามาเพื่อให้โอกาสเขาทดลองกับคนอื่นๆและให้ลุงได้ดูเกี่ยวกับการฝึกฝนของเขาด้วยเทพธิดาตรงไหลตอบ จักรพรรดิข้าวฟ่างพยักหน้าข้าไม่ได้คาดหวังว่าทายาทจะมีขึ้นหลังจากที่พ่อของเจ้าจากไปหลายปีอย่างน้อยเราก็มีเรื่องให้กังวลน้อยลงอีกเรื่องหนึ่ง ขณะที่เขาพูดเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของเจ้าสมบูรณ์แบบเจ้าต้องมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาก่อนที่เจ้าจะปรากฏตัวที่เกาะเทพตะวันออกเจ้ามาจากที่ไหน เย่ฟู่เทียนมองไปที่เทพธิดาตรงไหนบรรดาทุกคนที่นี่มีเพียงเทพธิดาตรงไหลเท่านั้นที่รู้ที่มาของเขาแม้แต่จีเฟิงก็ไม่ค่อยเข้าใจขอบเขตของมัน ได้โปรดอนุญาตข้าด้วยเทพธิดาตรงไหลกล่าวอย่างไรก็ตามไม่มีใครได้ยินเสียงของเธออีกต่อไปเย่ฟู่เทียนคิดว่าเธอกำลังสื่อสารกับจักรพรรดิข้าวฟ่างผ่านการส่งสัญญาณเสียง แม้ว่าจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุและคนอื่นๆจะไว้ใจได้แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเป็นการดีกว่าที่จะมีคนรู้ให้น้อยที่สุด จักรพรรดิข้าวฟ่างและพ่อของเธอเป็นเพื่อนสนิทกันดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรจากเขาตั้งแต่เธอพาเย่ฟู่เทียนมาที่นี่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับจักรพรรดิข้าวฟ่างเกี่ยวกับสถานการณ์ของเย่ฟู่เทียน มีรูปลักษณ์แปลกๆในดวงตาของจักรพรรดิข้าวฟ่างเขาอดทนเมื่อได้ยินว่าเย่ฟู่เทียนเป็นทายาทของเทพสูงสุดตองอไหลแต่ในขณะนี้มีอารมณ์เล็กน้อยที่ผ่านใบหน้าของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาได้เรียนรู้จากเทพธิดาตงไหลว่าเย่ฟู่เทียนมาจากอาณาจักรดั้งเดิมและมาที่เขตศักดิ์สิทธิ์หลังจากถูกโจมตีโดยอาณาเขตต่างๆเขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าหลังจากที่พ่อของเจ้าจากไปอาณาเขตหลายแห่งของเราบรรลุข้อตกลงที่ไม่ได้พูดออกมาและเกาะเทพตะวันออกค่อยๆจางหายไปจากสายตาของแคว้นตงหัวหลายปีที่ผ่านมา และแม้ว่าราชวงศ์หยานโบราณจะไม่กังวลเกี่ยวกับเกาะเทพตะวันออกอีกต่อไปแต่การปรากฏตัวของเขาจะทำให้อาณาจักรหยานระมัดระวังซึ่งอาจดีที่สุดสำหรับเขาไม่ใช่เรื่องยากสำหรับราชวงศ์หยานโบราณที่จะขจัดปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของอาณาจักรหยานบนเกาะเทพตะวันออกข้าจะไม่ยอมรับเจ้าเป็นศิษย์อย่างไรก็ตามเนื่องจากเจ้าผ่านการประเมินเจ้ามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในหอสังเกตการหวังเซินเพื่อฝึกฝนระยะหนึ่งจักรพรรดิข้าวฟ่างกล่าว เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆเข้าใจในทันทีว่าเขาหมายถึงอะไรแม้ว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์แต่พวกเขาก็ยอมให้เย่ฟู่เทียนในหอสังเกตการหวังเซินฝึกฝน สำหรับระยะเวลาในการฝึกฝนราชวงศ์หยานโบราณไม่มีคำพูดสุดท้ายเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้จะไม่ให้เหตุผลใดๆแก่พวกเขาในการแก้ตัว ไปบอกพวกเขาว่าสิ่งที่พวกเขาอยากรู้ก็เป็นไปตามที่พวกเขาเดาเพื่อที่พวกเขาจะได้กลับไปตอนนี้จักรพรรดิข้าวฟ่างพูดกับชายชรา ใช่ชายชราพยักหน้าแล้วหันไปเพื่อแจ้งหยานตงหยาง แต่ครู่ต่อมาก็มีเสียงมาจากด้านล่างว่าหยานตงหยางมาที่หอสังเกตการหวังเซินด้วยความเคารพในวันนี้เพื่อแสวงหาเส้นทางและไม่เคยพ่ายแพ้ในค่ายกลแม้แต่ครั้งเดียวตามกฎแล้วข้าควรจะมีสิทธิ์พบกับจักรพรรดิข้าวฟ่างหรือไม่ เสียงนี้สามารถได้ยินจากด้านล่างไปด้านนี้ทุกคนในหอสังเกตการหวังเซินทั้งหมดสามารถได้ยินเสียงนี้เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างก็ได้ยินเช่นกันขณะที่เขาเหลือบมองไปไกลๆชายชรากลับมาทันทีและก้มศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าหยานตงหยางปฏิเสธที่จะจากไป เพราะเขายังไม่พ่ายแพ้จักรพรรดิข้าวฟ่างบ่นกับตัวเองเขาเหลือบมองเย่ฟู่เทียนและถามว่าเจ้าสามารถเอาชนะเขาได้หรือไม่ใช่เย่ฟู่เทียนพยักหน้าและตอบอย่างตรงไปตรงมาและแน่วแน่ชายชราตกตะลึงอีกครั้งเขามั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเลย เช่นเดียวกับเย่ฟู่เทียนหยานหยางหยางอยู่ในระดับจักรพรรดิกลางด้วยวงล้อศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางใหญ่ที่สมบูรณ์แบบเขามีพรสวรรค์อย่างมากด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้ที่ดุเดือดแต่น้ำเสียงของเย่ฟู่เทียนนั้นแน่นอนมาก ที่เขาสามารถทำได้ เขามั่นใจมากว่าสามารถเอาชนะหยานตงหยางได้ จักรพรรดิข้าวฟ่างพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็จงมอบความพ่ายแพ้ที่เขาต้องการ ดีมากเย่ฟู่เทียนพยักหน้าแล้วเดินจากไปผมสีขาวปลิวไสวตามสายลมท่าทางแสดงความมั่นใจเต็มที่ จักรพรรดิข้าวฟ่างยืนขึ้นและก้าวมาถึงขอบเกาะลอยได้เพียงก้าวเดียวเขาจ้องไปที่สถานที่ที่อยู่เบื้องล่างอย่างตั้งใจเฝ้าดูเย่ฟู่เทียนมุ่งหน้าไปที่นั่นราวกับว่าเขากำลังวางแผนที่จะดูการต่อสู้ด้วยตนเอง เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของเย่ฟู่เทียนจากเทพธิดาตงไหลและเขาก็เต็มไปด้วยความอยากรู้เกี่ยวกับเย่ฟู่เทียนพรสวรรค์อัจฉริยะจากอาณาจักรดั้งเดิมจะแข็งแกร่งขนาดไหน ที่ขอบหอสังเกตการหวังเซินเหรินหวงซึ่งมาจากดินแดนทางเหนือยังคงอยู่หยานตงหยางเงยหน้าขึ้นและมองดูหอสังเกตการหวังเซินในระยะไกลในเวลานี้พวกเขาเห็นเย่ฟู่เทียนกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขา จักรพรรดิข้าวฟ่างใครบางคนอุทานที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลพวกเขาอาจมองเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ขอบยอดสูงสุดของหอสังเกตการหวังเซินด้วยมือที่ด้านหลังของเขามองไปในทิศทางนี้ แม้ว่าจะค่อนข้างห่างไกลแต่คนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นเหรินหวงดังนั้นพวกเขาจึงมองเห็นได้ชัดเจน จักรพรรดิข้าวฟ่างขอให้เย่ฟู่เทียนกลับมาต่อสู้กับหยานตงหยางหรือไม่ และเขาจะไปดูการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยตนเองหรือไม่ จักรพรรดิข้าวฟ่างในสายตาของผู้ฝึกตนหลายคนในแคว้นตงเสี่ยวและแม้แต่แคว้นโดยรอบก็เป็นเทพที่สมบูรณ์ที่สุดและนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาหลายคนเห็นจักรพรรดิข้าวฟ่างยืนอยู่ที่นั่นเพื่อสังเกตการต่อสู้ เป็นเพราะการปรากฏตัวของราชวงศ์หยานโบราณที่ทรงพลังหรือไม่ ร่างสีขาวลอยลงมาจากความว่างเปล่าและลงจอดในพื้นที่เหนือเหรินหวงจากดินแดนทางเหนือเย่ฟู่เทียนก้มหน้ามองหยานตงหยางด้านล่างเหมือนกับหยานตะหยางมองเขาก่อนหน้านี้ตำแหน่งของพวกเขาตอนนี้ดูเหมือนจะกลับด้าน ในทำนองเดียวกันหยานตงหยางก็เงยหน้าขึ้นมองเย่ฟู่เทียนที่เพิ่งกลับมาจากหอสังเกตการหวังเซินและพูดว่ากลับมาเร็วๆนี้เหรอ ก่อนหน้านี้ชายชราบอกว่าเย่ฟู่เทียนผ่านการทดสอบและจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินเพื่อฟังคำสั่งสอนของจักรพรรดิข้าวฟ่าง นี่หมายความว่าจักรพรรดิข้าวฟ่างจะสั่งสอนเย่ฟู่เทียนในการฝึกฝน และตอนนี้ที่เย่ฟู่เทียนกลับมาอย่างรวดเร็วเป็นเพราะเขาหรือเปล่า เย่ฟู่เทียนพยักหน้าและมองไปที่หยานตงหยางจักรพรรดิข้าวฟ่างไม่ต้องการที่จะรับเจ้าและขอให้เจ้ากลับไปที่อาณาจักรหยาน หอสังเกตการหวังเซินกำลังฝ่าฝืนกฎของตัวเองข้าไม่ได้พ่ายแพ้ทำไมข้าไม่เห็นจักรพรรดิข้าวฟ่างหยานตงหยางได้ตอบกลับ เมื่อเขาพูดก็มีเสียงร้องของมังกรที่ได้ยินจากร่างกายของเขาและความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนเขามุ่งหน้าไปยังความว่างเปล่าในทิศทางของเย่ฟู่เทียน เจ้าจะพ่ายแพ้เย่ฟู่เทียนกล่าวขณะเดินไปข้างหน้ากระแสน้ำของเส้นทางใหญ่ไหลลงมาจากสวรรค์และตกลงไปอย่างสุดกำลัง